วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมปลูกต้นไม้ ต้นมะเกลือ พระราชทาน ตามโครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อร่วมกันสืบสาน รักษา ต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนางานด้านการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้มีความยั่งยืนสืบไป โดยมี ดร.ศิริพร อินทร์ใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ และนายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ สวนเฉลิมภัทรราชินี หอคอยบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรี